สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยค่ะฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3รอเอาไว้ด้วยนะคะเพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะชาวลัคนาและชาวราศีเมษทุกท่านค่ะดาวพระเกตุย้ายรอบนี้จะหนุนนำและผลักดันสิ่งใดมาให้กับท่าน และท่านจะต้องระมัดระวังอะไรบ้างในช่วงระยะเวลานี้มารับฟังกันได้เลยนะคะดาวพระเกตุย้ายในวันที่ 9 ตุลาคม ยาวไปจนถึงวันที่ 4 ธันวาคม ปี 2567 นะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะชาวลัคนาและชาวราศีเมษท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งจะเกิดเรื่องที่ท่านคาดไม่ถึงขึ้นกับดวงชะตานะคะ ฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ไม่ว่าท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงด้านใดก็ตามนะคะ ขอให้ท่านนั้นมีสติอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าท่านจะได้สัมผัสกับการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งหากไม่ใช่เรื่องของการงานก็อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะและที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะได้สัมผัสกับคำว่าทุกขลาภมีดวงได้อย่างเสียอย่างในช่วงระยะเวลานี้บางท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะตกงานโดยที่ท่านไม่ทราบล่วงหน้า หรือทราบล่วงหน้าแค่ ไม่นานนะคะงานที่ท่านคิดว่ามั่นคงอาจจะไม่มั่นคงในช่วงระยะเวลานี้บางท่านก็อาจจะมีการหยุดงานบางงานนะคะเพื่อหันไปทำงานอื่นที่ดีกว่าเดิมหรือว่าจะทำให้ท่านนั้นมีความมั่นคงด้านการเงินมากกว่างานที่ท่านทำอยู่ณปัจจุบันในช่วงระยะเวลานี้นะคะ หากท่านนั้น ไม่ว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงด้านใดก็ตามนะคะขอย้ำว่าให้ท่านตั้งสติให้ไวอย่าได้วิตกกังวลนะคะการเปลี่ยนแปลงสำหรับท่านในครั้งนี้มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอีกไม่นานสิ่งใหม่ๆจะเข้ามานะคะและที่สำคัญสิ่งที่เข้ามาจะเป็นสิ่งที่ดีกว่าเดิมท่านจะมีการจบจากสิ่งเก่าๆเดิมๆและจะได้เริ่มต้นใหม่ในช่วงระยะเวลานี้การเริ่มต้นใหม่ในครั้งนี้อย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเดิม หลายสิ่งหลายอย่างจะดีขึ้นแต่ก่อนหน้านั้นท่านอาจจะมีการตกอกตกใจอยู่บ้างนะคะถึงได้บอกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นขอให้ท่านนั้นตั้งสติให้ไวนะคะในช่วงระยะเวลานี้ ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตาม นะคะ หรือไม่ว่าท่านกำลังจะลงมือทำอะไรก็ตาม ในช่วงระยะเวลานี้การทำงานของท่าน ท่านจะต้องทำงานด้วยความระมัดระวังนะคะ การทำงานจะต้องละเอียดรอบคอบและรัดกุมโปร่งใส นะคะ ต้องซื่อสัตย์ต่องาน อย่าทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ท่านมีคนแอบมองท่านอยู่ มีคนจ้อง ที่จะดูการทำงานของท่าน หากท่านนั้นทำไม่ดีคิดไม่ซื่อในช่วงระยะเวลานี้ ระวังนะคะ สิ่งที่ท่านคิดว่าเป็นความลับ อาจจะไม่เป็นความลับอีกต่อไปนะคะ ระวังการกระทำของท่านจะทำให้ท่านเดือดร้อนซะเอง ขอเตือนว่าในช่วงระยะเวลานี้ อะไรที่ไม่ดีอย่าเข้าใกล้ อย่าแม้แต่ที่จะคิดที่จะทำ แต่หากท่านเป็นคนที่ คิดดีทำดี ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเรื่อยมา ขยันมุ่งมั่นตั้งใจทำงานนะคะ เรียกได้ว่า ซื่อตรงต่องาน ในช่วงระยะเวลานี้บอกเลยว่าจะไม่มีใครทำอะไรท่านได้เลย คนที่กลั่นแกล้งท่าน เขาก็จะแพ้ภัยตัวเอง ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เป็นช่วงที่ ศัตรูจะแพ้ภัยไม่มีใครทำอะไรท่านได้ และท่านจะรู้เท่าทันความคิดของคนอื่น ท่านจะมองขาดอ่านใจคนแม่น ท่านจะรู้ว่าคนไหนท่านควรจะพูดคุยด้วยในระดับใด คนไหนท่านควรจะไว้ใจ คนไหนท่านไม่ คือพูดง่ายๆอยู่ห่างๆจะดีที่สุดนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ ท่านจะมีงานให้ทำเพิ่มมากขึ้นนะคะ มีการเดินทางบ่อยขึ้น ที่สำคัญการเดินทางในช่วงระยะเวลานี้อาจจะเกี่ยวข้องกับงานของท่านและมักจะเดินทางกับคนอื่นบ่อยขึ้นนะคะ บางท่านก็จะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานมากขึ้น สำหรับ บางท่านในช่วงระยะเวลานี้จะมีการตัดสินใจรับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำนะคะ ไอเดียใหม่ๆด้านการงานจะเข้ามาดี บางท่านก็จะได้ริเริ่มลงมือทำในสิ่งที่ท่านนั้นมีความคิดว่าตั้งใจว่าอยากจะทำมานาน แต่ไม่มีจังหวะและโอกาสได้ลงมือทำ ในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะได้ลงมือทำ อยากจะทำงานไหนก็จะได้ทำนะคะ เป็นช่วงที่ผู้หลักผู้ใหญ่ยังให้ความไว้ใจและเชื่อใจท่าน ในช่วงระยะเวลานี้บางท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย อาจจะเป็นการย้ายบ้านย้ายจากอีกที่หนึ่งไปอยู่อีกที่หนึ่งนะคะ หรือบางท่านอาจจะมีการตัดสินใจย้ายกลับไปอยู่บ้านเกิดเมืองนอน เพื่อที่ว่าจะไปตั้งหลักอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ คือพูดง่ายๆเริ่มต้นใหม่ที่บ้านเกิดอีกครั้ง หรือบางท่านในช่วงระยะเวลานี้ มีข้าวของภายในบ้านแตกหักชำรุดพังเสียหายต้องซื้อชิ้นใหม่มาทดแทนจะมีเหตุการณ์ในท่านต้องเสียเงินไปกับเรื่องราวภายในบ้านค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะคะบางท่านก็ในช่วงระยะเวลานี้มีเกณฑ์ได้ บ้านใหม่นะคะบางสิ่งบางอย่างไม่ได้คาดหวังแต่กลับได้มาแบบง่ายๆงงๆในช่วงระยะเวลานี้จะมีเรื่องยุ่งๆเกิดขึ้นกับท่านอยู่บ้างจะทำอะไรก็ตามขอให้ท่านมีสติอยู่ตลอดเวลาและอย่าใจร้อนลนลานนะคะเพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้ระมัดระวังจะเกิดอุบัติเหตุเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆไม่น่าจะเจ็บตัวก็เจ็บตัวนะคะระวังเดินสะดุดหกล้มระวังเดินเตะนั่นชนนี่และที่สำคัญขอให้ท่านทำงานไปด้วยดูแลสุขภาพไปด้วยในช่วงระยะเวลานี้อย่าประมาทสุขภาพอย่าคิดว่าตัวท่านนั้น สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะขอให้ท่านดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะในช่วงระยะเวลานี้เพราะว่าเป็นช่วงที่ท่านนั้นค่อนข้างที่จะคิดเยอะคิดมาก นะคะคิดทีละหลายๆเรื่องระวังจะเกิดอุบัติเหตุเจ็บตัวนะคะฉะนั้นให้ระมัดระวังในสิ่งที่เตือนให้มากๆโดยเฉพาะท่านใดที่มีโรคประจำตัวต่างๆและในช่วงระยะเวลานี้อย่าไว้ใจคนอื่นมากจนเกินไปนะคะ ระวังคนเอารัดเอาเปรียบระวังโดนหลอกลวงระวังโดนหลอกให้ลงทุนโดนหลอกให้เสียเงินเป็นช่วงที่ท่านจะได้ รู้ว่าใครเป็นยังไงท่านจะมีการ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ท่านจะ จบจาก คือพูดง่ายๆจะมีการ จะได้เห็นธาตุแท้ของใครบางคนเอาใช้คำนี้ดีกว่านะเพื่อนคนนี้ไม่ดีเลิกคบนะคะบางท่านก็อาจจะมีการงอนๆกับคู่ครองคนรักที่ปล่อยหากมีคนคุยก็อาจจะเลิกคบไปเลยก็ได้ในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านจะมีการตัดสินใจคือพูดได้ง่ายช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะเด็ดเดี่ยวตัดสินใจแล้วท่านก็จะสามารถตัดใจได้ทันทีและในช่วงระยะเวลานี้การงานของท่านนะคะ ก็จะมีอะไรใหม่ๆให้ท่านได้สัมผัสจะได้ทำงานใหม่ ที่ท่านยังไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนมีงานใหม่ๆเข้ามาให้ท่านได้รับผิดชอบยังคงมีปัญหาให้ท่านยังต้องแก้ไขนะคะอยู่ในช่วงที่ทำงานไปปาดเหงื่อไปแหละในช่วงระยะเวลานี้ใช้ความคิดเยอะใช้ความคิดมากคิดทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวมีเรื่องให้ท่านต้องวิตกกังวลใจเป็นระยะระยะข้อดีก็คือว่าท่านจะได้ ไปในที่ที่ท่านพึงพอใจนะคะเป็นช่วงที่ท่านนั้นได้มีโอกาสได้รีแลกซ์ผ่อนคลายได้เป็นช่วงที่ท่านนั้นจะได้ไหว้พระขอพรนะคะดวงเหมือนจะมีแต่เรื่องราวยุ่งๆเข้ามามีเรื่องให้ท่านนั้นต้องคิดมากอยู่บ้างแต่สุดท้ายแล้วเมื่อ เมฆฝนผ่านพ้นไปนะคะ ฟ้าหลังฝนงดงามเสมอค่ะ ท่านจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามานะคะ แต่ก่อนที่สิ่งดีๆจะเข้ามาท่านจะเครียดและเป็นทุกข์วิตกกังวลใจก่อน ทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ข้อดีก็คือว่าท่านจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ แต่หากท่านมีคู่หรือว่ามีคนคุยอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้น ในช่วงระยะเวลานี้จะพูดคุยอะไรก็ตาม ขอให้ท่านใจเย็นๆระมัดระวังคำพูด และอย่าขุดคุยเรื่องที่ผ่านมาแล้วอะไรที่เคยพูดแล้วจะต้องทะเลาะกันทุกครั้ง ในช่วงระยะเวลานี้อย่านำกลับมาพูด และหากใจร้อนวู่วามก็ให้ท่านถอยออกมาก่อน อย่าคิดว่าจะต้องเถียงเพื่อเอาชนะ ข้อดีคนโสดในช่วงระยะเวลานี้จะมีคนใหม่ๆเข้ามาหรือคนที่ท่านไม่คิดว่า ไม่เคยคิดนะคะว่าจะชอบคือมองข้ามบุคคลคนนี้ แต่จู่ๆในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะมองอีกมุมหนึ่ง เอ๊ะ ทำไมในช่วงระยะเวลานี้กลับมีความรู้สึกดีกับคนคนนี้นะคะ หรือไม่ก็มีคนใกล้ชิดเปิดเผยว่าชอบท่าน แต่ว่าโดยภาพรวมดาวพระเกตุย้ายรอบนี้ ถึงแม้ว่าท่านค่อนข้างที่จะเหนื่อยแต่ข้อดีจะมีโชคลาภและข่าวดีบางสิ่งบางอย่างเข้ามานะคะ ให้ระมัดระวังในสิ่งที่เตือนให้มากๆ และนี่เป็นดวงรวมทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นนะคะ คำว่าโชคดีและความวุ่นวายที่จะเกิดขึ้นนั้นมากน้อยจะแตกต่างกันออกไป เพราะจะขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงชะตาของแต่ละท่านเป็นหลักแต่ โดยรวมแล้วชาวลัคนาและชาวราศีเมษในช่วงระยะเวลานี้ท่านค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะคะ ยังไงก็ต้องมีสติอยู่ตลอดเวลา แต่พอผ่านพ้นช่วงนี้ไปหลายสิ่งหลายอย่างจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ ขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีเมษทุกท่านนะคะ เงินไหลนองทองไหลมาหากแม้นคิดระหวังสิ่งใด ก็ขอให้ท่านได้มาซึ่งสิ่งนั้น กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขออวยพรให้ทุกท่านเงินไหลนองทองไหลมา หากแม้นคิดระหวังสิ่งใด ก็ขอให้ท่านได้มาซึ่งสิ่งนั้น สวัสดีค่ะ